สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนต่อนะ วันนี้มาเรียนเรื่องดาวสุขภาพ นะเป็นคนที่มีเงินมีทองมีความสมบูรณ์นะครอบครัวสมบูรณ์แต่สุขภาพไม่ดีนะคะ นะรหัสนี้นะรหัสเนี่ยรหัส1142นะ รหัส142นะคนนี้พ่อแม่ ญาติพี่น้อง มีอยู่มีกินทุกคนนะการเงินก็ดีหมายเลข5การเงินของเขาเป็นคนที่มีเงินมีทองนะครอบครัวสมบูรณ์ เขาเรียกอบอุ่นนะ แต่สุขภาพดาวสุขภาพเสียหมดเลยนะดาวจันทร์ตัวเนี้ยไปอยู่ตรงหีนะ แล้วมาอยู่ตรงอารี แล้วมาอยู่ตรงมรณะ นี่คือสุขภาพโดยตรงเลยสุขภาพเกี่ยวกับอะไรล่ะก็น้ำนะสินะ น้ำเลือดน้ำหนองน้ำต่อมทั้งหลายเกี่ยวกับน้ำทั้งหลายเลยนะสายตาด้วยนะดาวจันทร์สายตา ต่อมต่างๆเช่นบางคนก็เป็นภูมิแพ้นะ เกี่ยวกับน้ำหมดเลยนะนี่คือดาวสุขภาพเกี่ยวกับน้ำหมดเลยนะน้ำเลือดน้ำหนองต่อมน้ำตาน้ำมูกน้ำอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ไปเที่ยวทางน้ำก็ไม่ดีนะดวงนี้ คือสมบูรณ์เรื่องเงินดีเงินอยู่สุขสบาย พ่อแม่อบอุ่นไม่ลำบาก การทำงานอะไรดีหมดเลยนะยกเว้นว่าสุขภาพนะสุขภาพนี่มา อันดับหนึ่งเลยมาโด่งเลยว่าต้องระวังเรื่องสุขภาพต้องดูแลกันอย่างพิเศษนะ แล้วก็หมั่นทำบุญปล่อยสัตว์ปล่อยปลาช่วยเหลือสัตว์ช่วยเหลือมีความเมตตาให้มากนะดาวนี้เพราะว่ามันเน้นในสุขภาพอ่อนแอนะแต่มันเน้นให้เห็นเรื่องอดีตชาติแต่ปัจจุบันเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะเนี่ยรหัสนี้เป็น142กับ421เห็นไหมนะรหัสมันสลับกันอยู่นะคำว่า1ก็คือเกิดวันอาทิตย์เดือน4นะปีฉลูนะปีฉลูหรือ ปีวอกก็ได้นะ นี่คือ421และ124คนนี้เกี่ยวกับน้ำก็คือว่าน้ำเลือดน้ำหนองพาคนนี้ล่ะคนนี้ดาวพฤหัสเสียเกี่ยวระบบเลือดนะระบบเลือดน้ำ เลือดหรือเกี่ยวกับ อันนี้คือมะเร็งได้นะเพราะว่าดาว5เนี่ยเสียเนี่ยไม่ได้เลยนะมะเร็งได้เลยนะเลือดไม่ดีเลือดเป็นพิษเลือดเป็นกรดอะไรประมาณนี้นะคนนี้ก็ เกี่ยวกับสุขภาพแต่ความฉลาด การมีหน้าที่การงานดีนะดาวเนี้ยคือฉลาดด้วยนะดาวพุธสวยเด่นนะเป็นคนรักพี่รักน้องรักเพื่อนฝูงพูดจาบางทีเขาเป็นคนพูดน้อยแต่เขาเป็นคนพูดไม่หวานนะตรงๆเป็นคนปากตรงๆนะค่อนข้างจะผงผางนะแต่ฉลาดนะแต่ว่าสุขภาพเหมือนกันรหัส421หรือ124นะ ไม่ค่อยจะ ดีเรื่องสุขภาพต้องดูแลตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะถ้าเราใครรหัสนี้นะเช่นคนเกิดวันพุธเนี่ยเดือนยี่หรือเดือน9นะปีมะแมหรือปีชวดเนี่ยเมื่อถอดรหัสออกมาแล้วให้ได้รหัส421หรือ124ให้ดูแลสุขภาพเป็นพิเศษแปลว่าต้องดูแลมากกว่าคนอื่นๆทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นการกินการหลับการนอนแต่ที่รู้คร่าวๆนะคนนี้เขาเป็นคนนอนไม่หลับเขาไม่ค่อยนอนเห็นไหมทีนี้สาเหตุสุขภาพคนเรามันมีสาเหตุเป็นบ่อเกิดของโรคมันมีสาเหตุมาจากการกระทำพฤติกรรมของเราด้วยนะมันมีเรื่องของพฤติกรรมคือการกระทำมันมีเรื่องของอากาศอาหารอะไรเนี่ย นะทีนี้เราก็ต้องรู้แล้วล่วงหน้าเราต้องมีพฤติกรรม ที่ เช่น บางคนเครียดนอนไม่หลับนอนดึกตีหนึ่งตีสองก็ยังไม่หลับไม่ได้ นะความเครียดก็ บ่งบอกให้เป็นโรคเร็วขึ้นหรือก่อเกิดให้เป็นโรคได้นะความเครียดในอันดับหนึ่งเลยนะอย่าไม่เครียดให้ชีวิตปล่อยวางคิดบวกเสมออะไรอะไรมันต้องดีสิเพราะทุกอย่างมันก็ดูดีอยู่แล้วในดวงก็ไม่รู้จะไปเครียดเรื่องอะไรแต่คนนี้นะที่ได้ข่าวนะที่เราเพราะว่าอาจารย์เป็นคนสนิทกันเขานอนไม่ค่อยหลับ เขาเป็นคนนอนไม่หลับตั้งแต่ หนุ่มๆสาวๆจนอายุเขาประมาณ5ตอนนั้นเท่าไหร่เขาเสียชีวิตไปแล้วนะคนนี้ เขาเป็นคนนอนไม่หลับนะชอบเครียดเห็นไหม สาเหตุของการเกิดโรคคือความเครียดอย่าเครียดนะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปธรรมชาตินะเราไม่ต้องไปวิตกมันจะเกิดมันก็เกิดแต่ว่าเราดูแลให้ดีมันก็เกิดน้อยลงนะหลบหลีกได้นะดวงก็หลบหลีกได้ แก้ไขไม่ได้แต่เราหลบมันได้นะคะโอเคค่ะหลายวันแล้ว 2-3 วันแล้วอาจารย์ไม่ได้ทำคลิปเลยงานมันยุ่ง <laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ